สนับสนุนโดย GIGABYTE Thermaltake ที ที อี Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับมีเป็นบอร์ดจากทาง GIGABYTE ครับ ตัวนี้เป็นในซีรีส์ของ ยู ดี นั่นก็คือ Ultra Durable นั่นเองนะครับ GIGABYTE ครับ มี สาม ซีรีส์ Gaming จี วัน Ultra Durable แล้วก็ Overclock นะครับ ตัวพวก โอ ซี Force พวกรุ่นใหญ่ๆนะฮะ ตอนนี้เนี่ย GIGABYTE เท่าที่เห็นในท้องตลาดตอนนี้จะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือในซีรีส์ตัวนี้ฮะ Ultra Durable แล้วก็เป็นของ Gaming จี วัน แต่ว่าตัว Overclock เอาตรงๆเรายังไม่ยังไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ใครที่หลงไหลในความเป็นดำส้มก็ต้องรออีกนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ดำเหลืองมาแล้ว นี่ครับ แซด เก้า เจ็ด เอ็กซ์ ยู ดี ห้า นะครับ Socket หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง Chipset แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ แน่นอนว่าเป็น chipset ตัวใหม่ มันก็ต้องรองรับในส่วนของ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ที่ตอนนี้กำลังจะมาแทน ดี ดี อาร์ สาม แล้วก็ว่าได้นะครับ ด้านหน้าครับเป็นโลโก้ตัวเกมนะครับของนี่ Hero of the Storm นั่นเอง ก็เขาเริ่มจะเน้นในเรื่องของเกมมากขึ้นแล้วนะ GIGABYTE ด้านข้างครับก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากมาย ก็จะมีส่วนตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูด้านในอีกทีหนึ่ง มาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังครับ ฟีเจอร์ของตัว ยู ดี ห้า เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Controller นะครับ แรงกว่าเดิม สอง เท่า แรงกว่า สามจุดศูนย์ นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ครับ Connector ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C นะครับ สามารถเชื่อมต่ออะไรได้บ้าง นี่ครับ ก็มีพวกเกมที่เล่นผ่านเครื่องเกมต่างๆ กล้อง สมาร์ทโฟน ฮาร์ดดิสก์ ชาร์จแบตได้ โอ้ย เยอะแยะมากมายนะครับ มันก็เหมือน ยู เอส บี ที่เราเคยใช้แบบ สามจุดศูนย์ ทั่วไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคของเขา สเปคของตัวนี้ อันนี้ก็ Back Panel ตัวนี้ก็เป็นรูปของเมนบอร์ด นี่ มาสีดำทอง ดำเหลืองนะ ตัวนี้ครับ Dual Intel Gigabit LAN มีพอร์ต แลน สองช่องนะด้านล่างครับ ฟีเจอร์ของเขา ตรงนี้มีตัว Amp Up นี่ Amp Up ตรงนี้มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ Amp Up นี่ก็อยู่กับ GIGABYTE มานานแสนนานเลยทีเดียว รองรับ เอส แอล ไอ CrossFire X ตัว พี ซี ไอ มีโลหะ หรือว่ามีตัวตัวอลูมิเนียมเคลือบอยู่นะครับ ไม่ไม่ได้เคลือบสิ ต้องบอกว่าล็อกอยู่กันช่องหักบิดงอต่างๆนะครับ เพราะการ์ดสมัยนี้ค่อนข้างจะหนักมากนะครับ Dual BIOS นะครับ ก็ให้มาด้วย พี ซี บี มีความหนา capacitor ต่างๆ ก็มีเขาเรียกว่ามีเกรดคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จากสมัยก่อน มาดูด้านในกัน ด้านในเปิดออกมาก็จะมีตัวบอร์ด ตัวบอร์ดเดี๋ยวเราแยกไปก่อน ด้านใต้ครับ เช่นเดิมครับ Ultra Durable ก็ต้องมีสติกเกอร์ สติกเกอร์เขาเปลี่ยนไปนะ สมัยก่อนสติกเกอร์จะเป็นสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนโล่ ตัว Gaming จี วัน เนี่ยผมเห็นมาแล้ว มันจะเป็นวงกลม แผ่นคู่มือการใช้งาน manual guide ต่างๆ พร้อมกับแผ่น ซี ดี Driver นะครับ นี่ มีอะไรอีก มีที่แขวนประตูครับ นี่งดรบกวนฮะ เล่นเกมอยู่ SATA สองชุด ชุดละสองเส้น แผ่นปิดหลัง Back ไอ โอ Panel Bridge เอส แอล ไอ แล้วก็จุกยางสำหรับปิดช่องข้างหลังของ Back ไอ โอ Panel กันฝุ่นเข้านั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเมนบอร์ดกัน มาถึงตัวเมนบอร์ดครับ มาบอร์ดในขนาด เอ ที เอ็กซ์ สวยงามจริงๆ ดำทอง เท่จริงๆ มาดูส่วนของ sink ก่อนครับ sink เป็น sink อลูมิเนียม สองส่วนตรงนี้นะฮะ มีท่อ heat pipe ด้วย ถ้าสังเกตดี เส้นเล็กๆ ข้างบนเขียน Ultra Durable ตรงนี้ก็เป็นชุดภาคจ่ายไฟนะครับ ของ ซี พี ยู เรียงเป็นตับเลย ซี พี ยู ครับที่รองรับเป็น Gen ที่ หก หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ดูเรียบๆ ส่วนของการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงให้กับ ซี พี ยู ใช้ในรูปแบบ แปด พิน หนึ่ง ชุด ในส่วนของ แรม ครับ รองรับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สูงสุด หกสิบสี่ จิกด้วยกัน ตัวนี้ก็เป็นส่วนของการกดปุ่มการใช้งานนะครับ Quick Button ของเขานั่นเอง เปิดเครื่องนะครับ Eco โอ ซี แล้วก็ Debug Code ตรงนี้เอาไว้บอกค่า Code Error ต่างๆ นี่ก็เป็น ยี่สิบบวกสี่ พิน ต่อไฟเลี้ยงเมนบอร์ด และตรงนี้ของเขาจะเป็นตัว โอ ซี พี อี ซี นะ จริงๆแล้วในรุ่นของ โอ ซี Series เนี่ยเขาจะเรียกว่า โอ ซี พี อี ซี นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเรียกเหมือนกัน เป็นพอร์ต Power SATA นะครับ เอาไว้ต่อไฟเลี้ยงให้กับ สล็อต พี ซี ไอ เมื่อเวลาเพื่อนๆต่อ เอส แอล ไอ หรือว่า Crossfire นั่นเอง Multi จี พี ยู อะครับ มาในส่วนนี้ครับ ช่อง SATA ให้มาทั้งหมด แปด ช่องด้วยกันนะฮะ รวมถึง SATA Express นะครับ ก็มีให้ใช้งานกัน หนึ่ง สอง สาม สาม ส่วนนะครับ แบ่งย่อเป็นสองฝั่ง ด้านล่างก็เป็นปลั๊กหัว connector ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถใช้งานได้ ก็มาเสียบตรงนี้ใช้งานหน้าเคสนั่นเองนะครับ มาดูส่วนของนี่ สล็อต พี ซี ไอ ที่เห็นเป็นเงินๆตรงนี้นี่ ตัวนี้เขาจะมีล็อกไว้ให้เลย กันความเสียหายที่เกิดจากการติดตั้งการ์ดที่หนักๆนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ดูทนทานและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และก็ดูไฮโซมากยิ่งขึ้นด้วย ตรงนี้ครับ เอ็กซ์ สิบหก นะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ หนึ่ง ให้มาสี่ช่องเลยนะครับ มี เอ็ม ทู ด้วยนะครับ ให้มาสองชุด ส่วนตรงนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ นะ ตรงนี้ครับ Turbo B Clock นะฮะ เป็นในส่วนของชิปช่วยในเรื่องของภาคจ่ายไฟต่างๆนะครับ สามารถ Overclock ทำอะไรได้มากมายเลยทีเดียว นี่ครับ Amp Up Audio เป็นส่วนของภาคเสียงของเขานะฮะ ที่ต้องบอกว่ามันแตกต่างจาก อ่า Sound on Board สมัยก่อนเยอะมากเลยนะครับ ในเรื่องของเสียง โอเค ก็ประมาณนี้เนาะกับตัวบอร์ด มาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังครับ นี่มีจุกปิดมาให้ด้วย การเชื่อมต่อออกจอจะมี สอง ส่วนก็คือ Display Port แล้วก็ ดี วี ไอ นะครับ มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่องนี้ครับ แล้วก็มี พี เอส ทู ตรงนี้ นี่ และตรงนี้ครับ เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ครับ ให้มาด้วย อันเล็ก แล้วก็ สามจุดศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ช่องครับ การเชื่อมต่อออกจอมีตรงนี้อีกส่วนนะ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สรุปว่ามี สาม ช่องนะ หนึ่ง สอง สาม ดี วี ไอ DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ และด้านบนตรงนี้ สอง อันเป็น Dual LAN นั่นเองครับ และตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการใช้งาน Amp Up Audio นะครับ ในเรื่องของชุด Sound ก็บอกได้เลยว่าเป็นเมนบอร์ดอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่น่าสนใจเอามากๆเลยนะครับ เห็นอย่างนี้เนี่ย เขาว่าเป็นรุ่นที่ระดับกลางๆนะ ฟีเจอร์ต่างๆ การใช้งานก็ถือว่ามาครบนะครับ SATA ต่างๆ ช่องสล็อต พี ซี ไอ แถมหน้าตายังดูดีด้วยนะครับ ในซีรีส์ใหม่ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งแตกต่างจากสมัย แซด แปดเจ็ด แซด เก้าเจ็ด มากนะครับ หน้าตาออกมาดูสวยขึ้น และนี่ครับคือทั้งหมดของ GIGABYTE แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ X ยู ดี ห้า นะครับ ของทาง GIGABYTE ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้เราทำการรีวิว unbox กันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รอติดตามชมส่วนของคอลัมน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ทีวี ดอท คอม นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพีทโปรดักชั่น สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ